แม่เอาจริงนะไม่ได้ง่ายๆปะ ที่จะได้กินข้าวกับคนดังขนาดเนี้ยอะ ถูกไหมพูดเดี๋ยวก็หาว่าฉีดยาคนเราแบบอยู่ดีได้มาขึ้นโต๊ะกับศิลปินที่เราฟังตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ โห ดีใจมากๆค่ะ
วันนี้ได้มาเจอแล้วว่ามันจะได้เจอตัวเป็นๆอะ
ฉัน panic เลยค่ะ เดินมานี่ก็คือทั้งวันเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบแต่งหน้าอยู่อะค่ะ แต่งไม่ได้แล้วคือมันมือสั่น เราเนี่ยเป็นแฟนเพลงแบบ number one จริง ๆ จะบอกว่าไม่ตื่นเต้นก็ไม่ได้อะมันคือคนที่เราดูตั้งแต่เรา ยังเป็นตุ๊ดเด็กอะตุ๊ดหัวโปกอะจนวันเนี้ยแล้วอยู่ดีจะได้มาเจอแบบใกล้ชิดอะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดค่ะ
วันนี้ชื่นใจมากน้องๆทุกคนแบบน่ารักมากเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอเขาด้วยเราเคยแต่เห็นเขาแบบว่าใน TikTok ทุกครั้งที่เปิด TikTok ก็จะเห็นหน้าน้องๆนี่แหละ ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยว่าดีใจดีใจ อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะไม่รู้จักเราเขาอาจจะมองเราเป็นแบบหนึ่งแล้ววันนี้เราก็ดีใจที่ให้แบบน้องๆเขามาเห็นเราในอีกแบบมุมหนึ่ง ที่เราไม่ได้อยู่บนเวที
เดี๋ยวโผกเดี๋ยวโผ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆเลยคือวันนี้แบบชื่นใจแบบ ชื่นใจมากๆเราอาจจะดูเป็นโตกับเขานะแต่ว่าเรายังมีหลายๆอย่างที่ได้จะต้องเรียนรู้จากพวกเขาด้วยอย่างวันนี้ก็สอนให้เล่น TikTok เงี้ยให้เล่นบอกว่าถ้าไลฟ์ต้องทำยังไงต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ติ๊นาดีใจมากวันนี้ติ๊นาได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยจากน้องๆทุกๆคนขอบคุณจริงๆแล้วก็มันเป็นอะไรที่ตินาอยากจะเอาไปพัฒนาตัวเองด้วยในหลายๆมุมมองนะคะแล้วก็เราเชื่อว่าเราคงจะต้องได้มานั่งทานข้าวกันอีกนะขอบคุณมากๆนะแล้วเจอกันนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ